ห้ามฉีก
อันนี้นะคะ หนูต้องเลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมานะ ต้องคอยเอาสำลีเข้าไปยัด อันนี้เราเป็นมานานแล้วยังอะ
2 เดือนได้ค่ะ
หนูต้องล้างน้ำเกลือนะ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ถูถูถูมันนะคะ ข้างไหนหนูเจ็บมาก
ข้างนี้เลยค่ะ
นี้
ใช่สะ
นี้
ใช่มากมากเลย
มากของมากที่สุด
ใช่
20ให้100ตายตายตาย
เกมหรือว่าเท้าแฟน
ตายดิ
1 2 3
เฮ้ย
อะไร
สุดฤทธิ์
นั่งเฉยๆดิเรา
เก่งดิ
อย่าไปเกรงมันทำไมล่ะเกรงมันก็เจ็บอะดิ
อืมชิ้นเบลอเลยอะ
เบลเลอร์ไหม
ใหญ่มาก
เบลเลอร์เหรอ
นิดเดียวเอง
ใหญ่มากอะ
มันข้างในอะ
ว่าแล้วทำไมมันถึงได้เก็บขนาดนี้
นี่ใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่อะ
ใหญ่มาก
ตายดิ
อีกแล้ว
ข้างนี้ ข้างนู้นหนูเป็ดไหมเป็นไหมคะ
เป็นสองข้างเลยค่ะ
หนึ่ง เอ๊ะข้างนี้เหมือนผมเพิ่งตัดเหรอ
ใช่ค่ะ
ข้างนี้ไม่มีหรอก
เหมือนข้างนี้มันยาวได้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่เอื้อมสอนยัดสำลีนะ หนูต้องยัดสำลี ถ้าหนูไม่ยัดอะมันโอกาสจะยากมาก
อืม
เพราะว่า เนื้อหนูมันตุ้ยนุ้ยอะเนื้อ โล่งไหม
คุณโล่งไปเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ดู